รายงานผลการปฏิบัติงานครูกศน.ตำบลป่าซาง ครั้งที่ 1 ไตรมาส 12 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ตัวชี้วัดที่ 1 สกล.ตำบลป่าซาง ตั้งอยู่ในบริเวณวัดป่าซางโพธิ์ทอง หมู่ที่ 3 ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย พิกัดและตำแหน่ง สกล.ตำบลป่าซาง ข้อมูลบุคลากร สกล.ตำบลป่าซาง โดยมีนางสาวรัตนามณีจันทร์สุขเป็นหัวหน้าครูกศน.ตำบล ลิงก์และเฟซบุ๊กสกล.ตำบลป่าซาง ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา และอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์ต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้ใช้บริการสกล.ตำบลป่าซางเฉลี่ย 100 คนถึง 150 คนต่อเดือน รูปภาพของครูกศน.ตำบล คณะกรรมการสกล.ตำบล มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกล.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปและรายงานผลการจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ สกล.ตำบลป่าซางมีนักศึกษาทั้งหมด 100 คน มีนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา มีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้ทราบ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบ นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักศึกษา วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง 2. โครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อพัฒนาผู้เรียนสกล.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง 3. โครงการแข่งขันกีฬาสกลเกม วันที่ 23 มกราคม 2567 ณ ศูนย์บูรณาการเรียนรู้และนันทนาการ อบจ.จังหวัดเชียงราย 4. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สกล.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง 5. โครงการค่ายลูกเสือสามัญต้านยาเสพติด วันที่ 14 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ค่ายลูกเสือยุวกาชาดชั่วคราว สกล.อำเภอเมืองเชียงราย 6. โครงการโอเพ่นเฮาส์เปิดบ้านวิชาการ สกล.อำเภอเวียงเชียงรุ้ง วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง 3.7 นักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 รายวิชาขึ้นไป ระดับประถมคิดเป็นร้อยละ 100 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็นร้อยละ 86.66 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็นร้อยละ 88.88 รวมทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 91.84 3.8 นักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนนักศึกษา 5 คนเข้าสอบ 4 คน ขาดสอบ 1 คนคิดเป็นร้อยละ 80 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนนักศึกษา 5 คนเข้าสอบ 5 คนคิดเป็นร้อยละ 100 รวมนักศึกษา 10 คนเข้าสอบ 9 คนขาดสอบ 1 คนคิดเป็นร้อยละ 90 3.9 นักศึกษามีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้ ETV 3.10 มีการบันทึกการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษา 3.11 มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน 3.12 มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา 3.13 มีการบันทึกตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา 3.14 จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมที่ขอความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรม 1. วันที่ 12 ธันวาคม 2566 สกล.ตำบลป่าซางนำนักศึกษา พร้อมด้วยชมรมอาสายุวกาชาด สกล.อำเภอเวียงเชียงรุ้งเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะประจำเดือนธันวาคม 2566 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง 2. วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ หมู่ที่ 10 ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย 3.15 มีวิจัยในชั้นเรียน 3.16 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักศึกษา 4 คน จบ 4 คนคิดเป็นร้อยละ 100 มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนนักศึกษา 5 คน จบ 5 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 7.84 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับได้เกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต ค่าเป้าหมาย 15 คน ผลการดำเนินงาน 20 คน 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมาย 26 คน ผลการดำเนินงาน 28 คน 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ค่าเป้าหมาย 25 คน ผลการดำเนินงาน 25 คน 4. การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย 15 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน 5. ค่าจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ประชาชน กศน.ตำบล ค่าเป้าหมาย 30 คน ผลการดำเนินงาน 32 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง 1. งานทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมทักษะชีวิตในการดูแลสุขภาพวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมหมู่บ้านบ้านห้วยขี้เหล็กกลางหมู่ที่ 11 ตำบลป่าซาง 2. งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการลดปัญหาหมอกควันและไฟป่า วันที่ 19 มีนาคม 2567 ณ หอประชุมหมู่บ้านหมักเอียก หมู่ที่ 14 ตำบลป่าซาง งานเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมบ้านป่าซางบุญนาค หมู่ที่ 12 ตำบลป่าซาง กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ประชาชน กศน.ตำบล โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ตามฤดูกาล วันที่ 19 มกราคม 2567 ณ หอประชุมหมู่บ้านป่าซาง หมู่ที่ 3 ตำบลป่าซาง กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำไข่เค็ม วันที่ 22 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมบ้านบะเอียก หมู่ที่ 14 ตำบลป่าซาง การทำพวงกุญแจจากผ้าย้อมสีธรรมชาติ วันที่ 20-23 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมบ้านป่าซางดอยแก้ว หมู่ที่ 16 ตำบลป่าซาง การแปรรูปถั่วเหลือง วันที่ 23-26 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมหมู่บ้านหมักเอียก หมู่ที่ 14 ตำบลป่าซาง การประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงพลาสติก วันที่ 18 มกราคม 2567 ณ หอประชุมบ้านป่าซางบุญนาค หมู่ที่ 12 ตำบลป่าซาง ตัวชี้วัดที่ 9 ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน 100 คน ผลการดำเนินงาน 120 คน 2. จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน 200 คน ผลการดำเนินงาน 300 คน จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 3 คน ผลการดำเนินงาน 4 คน รวม 424 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้รับบริการรวมทั้งหมด 604 คน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีทั้งหมด 10 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีทั้งหมด 14 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ชื่อผลงาน การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ ผู้เสนอผลงานนางสาวรัตนามณีจันทร์สุข ชื่อผลงาน การส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ผู้เสนอผลงาน นาย Wiset Toonmana ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลคนดีศรีสกลจังหวัดเชียงราย ประจำปี 2567 เนื่องในวันครู ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดีมีความสุข ครั้งที่ 68 ประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น โดยนางสาวรัตนามณีจันทร์สุข ได้รับรางวัลด้านส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และนาย Wiset Toonmana ได้รับรางวัลด้านส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์ดิจิทัลชุมชน จบการนำเสนอขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านในการรับชม ขอขอบคุณครับ